อำนาจหน้าที่ของเทศบาลเมืองนะการให้บริการประชาชนให้มีความสุขในชีวิตในการคุ้มครองคุณภาพชีวิตเขาด้วยรวมถึงผู้ด้อยโอกาสต่างๆการศึกษาการสาธารณสุขรวมทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องขยะเรื่องไฟฟ้าถนนหนทางประปาพวกนี้ชาวบ้านจะต้องมีใช้นะเทศบาลเนี่ยเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่ต้องดำเนินการตามหน้าที่พวกนี้ ส่วนโครงสร้างนะครับ โครงสร้างเนี่ยในการบริหารงานนะครับ เทศบาลเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะครับสภาเทศบาลกับนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองอย่างของพวกเราเนี่ยศิลาเนี่ยก็18คนนะครับ ซึ่งเมื่อเลือกเข้ามานะครับก็จะมีการเลือกประธานรองประธานนะครับเลือกประธานสภารองประธานสภา เลขานุการสภานะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือนายกเทศมนตรีนะครับที่เป็นผู้บริหารสูงสุดในองค์กรมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนนะครับอำนาจหน้าที่นะครับก็จะมาปกครองบังคับบัญชาให้การประจำคนที่จะรองจากท่านนายกเทศมนตรีก็จะเป็นปลัดเทศบาลก็แบ่งส่วนราชการออกเป็นตามงบประมาณอำนาจหน้าที่ประชากรที่มีอยู่ ซึ่งเทศบาลเมืองศิลาเนี่ยนะครับมีทั้งหมด8กอง1หน่วยตรวจสอบครับ ก็จะมีกองสำนักปลัด กองคลังกองช่างกองสาธารณสุข กองศึกษากองยุทธศาสตร์และงบประมาณ กองการเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมนะครับแล้วก็หน่วยตรวจสอบภายใน นะครับซึ่งแต่ละกองก็มีอำนาจหน้าที่ตามชื่อของกองนะครับ ก็จะเป็นเรื่องนโยบายเร่งด่วนนโยบายเร่งด่วนก็คือนะครับสนับสนุนการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนจากสาธารณภัยหรือภัยพิบัตินะครับเช่นภัยจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 การสร้างความเข้มแข็งของชุมชนตามขนาดของประชากรการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในเด็กและเยาวชนส่วนนโยบายที่2ก็จะเป็นนโยบายปรับปรุงฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมเมืองนะครับเช่นลำห้วยการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งปรับปรุงระบบระบายน้ำปรับปรุงหนองซองแมวนะครับหนองอีเลิงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวส่วนนโยบายการพัฒนาสังคมและข้อชีวิตนะครับก็จะเป็นเรื่อง การให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุผู้ป่วยเอดส์นะครับรวมทั้งการจัดบริการสุขภาพแก่ผู้สูงอายุนโยบายด้านการศึกษาประเพณีวัฒนธรรมนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เป็นเรื่องของการรักษาประเพณีวัฒนธรรมต่างๆด้วยนโยบายพัฒนาระบบการคมนาคมและโครงสร้างพื้นฐานการเชื่อมโยงโครงข่ายการคมนาคมระหว่างเมืองศิลากับท้องถิ่นอื่นที่ใกล้เคียงส่วนนโยบายที่6นะครับนโยบายการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนนะครับซึ่งแน่นอนนะครับการบริหารงานของท้องถิ่นเนี่ยถ้าขาดการมีส่วนร่วมประชาชนเนี่ยนะครับจะเป็นปัญหาอุปสรรคมากดึงชุมชนเนี่ยประชาชนนะครับเข้ามามีส่วนร่วม ร่วมคิดร่วมทำร่วมรับผลประโยชน์ร่วมกันพัฒนานโยบายการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีการส่งเสริมให้ส่วนราชการนะครับของเทศบาลเมืองศิลาเนี่ยปฏิบัติงานนะครับตามนโยบายและการจัดบริการสาธารณะแก่ประชาชนให้ทั่วถึงและเป็นธรรม การจัดทำแผนที่ภาษีนะครับ เรื่องการ จัดเก็บรายได้นะครับ ซึ่งต้องยอมรับว่านะครับพื้นที่เราเนี่ยเป็นพื้นที่กว้างนะครับ ไม่สามารถที่จะเก็บรายได้ได้ทั่วถึง นะครับ ก็เลยมีการจัดทำระบบแผนที่ภาษีนะครับไปบริการประชาชน รวมทั้งอีกไม่นานนะครับ ก็จะมีการเปิดสำนักทะเบียนท้องถิ่น นะครับ เพื่อให้บริการประชาชนนะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเรื่องขยะเรื่องสิ่งแวดล้อมประชาชนที่ยังมักง่ายไม่ให้ความร่วมมือนะครับ ในเรื่องการ ทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางนะครับ อาจจะขยะไปกองนะครับ ไปกองทิ้งไว้ตามข้างทางนะครับ ก็เกิดมลภาวะขึ้น เกิดน้ำเสียที่น้ำไหลพัดผ่านจากมข.มา ลงห้วยศิลานะครับ